สินค้า OTOP ไข่เค็มทรงศรีจังหวัดนครราชสีมา ผลผลิตจากไข่เค็มคุณภาพ สู่สินค้าที่ได้รับมาตรฐานสินค้า OTOP มีรสชาติอร่อย ปลอดภัย ไร้สารพิษ จึงทำให้ไข่เค็มทรงศรีสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครราชสีมา
ดีค่ะ ดิฉันนางทรงศรีเหรียญทองค่ะ ประธานกลุ่มไข่เค็มบ้านกล้วยจอหอค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ การผลิตก็คืออย่างนี้นะคะ ก็ขั้นตอนการผลิตก็เราก็เอาคัดไข่นะคะ คัดไข่ให้ให้ได้ คุณภาพนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ แล้วก็มาล้างให้สะอาดค่ะ ล้างให้สะอาดก็พอล้างพักทิ้งไว้แล้วก็เรามาผสมส่วนผสม ส่วนผสมก็มี ดินสอพอง มีเกลือ มีน้ำผสมแช่กันให้นิ่มแล้วคนให้เข้ากันนะคะ พอแล้วก็ใส่แล้วก็เอาไข่ที่เราล้างสะอาดนะคะมาชุบ ส่วนผสมดินสอพองที่เราผสมไว้แล้ว แล้วก็มีขี้เถ้าแกลบนะคะ ก็ มาพอผสมคลุกคลุกเอาไข่คลุกให้ทั่วนะคะ ทั่วฟองไข่แล้วก็มาคลุกกับขี้เถ้าแกลบแล้วก็ บีบให้ให้แน่นๆนะคะฟองไข่แล้วก็เราใส่ภาชนะ มัดถุงพลาสติกหมักไว้ เจ็ดถึงสิบห้าวันเป็นไข่ดาว สิบห้าถึงสามเอสิบห้าถึงยี่สิบห้าวันเป็นไข่เค็มนะคะ เราหมักได้เวลาแล้วเราก็มาล้างดินสอพองที่พอกไว้นะคะมาต้ม ล้างให้สะอาดแล้วก็ไปต้ม ต้มนี่กะขั้นตอนการต้มของไข่เค็มเนี่ยเราจะต้อง มีการวัดอุณหภูมินะคะวัดอุณหภูมิ วัดอุณหภูมิว่าฟองไข่เราเนี่ยจะมีลักษณะดีลักษณะเด่นคือ ไข่เค็มน่ะเราไข่ขาวเราจะนิ่ม นิ่มค่ะ วัดอุณหภูมิให้ได้แปดสิบห้าองศา วัดแปดสิบห้าองศาแล้วทีนี้พอได้แปดสิบห้าองศาเราก็ลดไฟ ลดไฟให้อ่อนลงนะคะให้อ่อนลงแล้วพอ ต้มไปอีกประมาณสี่สิบนาทีไข่เราก็จะสุกผ่าดูว่ามันสุก พอไข่สุกแล้วก็เราก็ตักขึ้น ผึ่งให้ ให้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 แห้งนะคะ ค่ะแล้วก็เตรียมบรรจุภัณฑ์ออกจำหน่ายได้นะคะจุดเด่นของไข่เค็มของกลุ่มไข่เค็มบ้านกล้วยเนี่ยนะคะไข่ขาวน่ะจะนิ่มนะคะลักษณะไข่เค็มทั่วไปที่ตลาดน่ะจะเนื้อไข่ขาวน่ะจะแข็งของบ้านกล้วยนี่เนื้อไข่ขาวนี่จะนิ่มแล้วไข่ ไข่แดงน่ะจะแดงมันค่ะ ลักษณะไข่เค็มของดินสอพองนี่จะแดงมันอร่อยค่ะไม่ไม่ไม่เค็มแบบแหลมๆนะคะเค็มมันค่ะลักษณะไข่เค็มของบ้านกล้วยนะคะสามารถติดต่อเบอร์โดยที่เบอร์โทรศัพท์ มือถือนะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง ห้า สี่ คุณทรงศรีเหรียญทองประธานกลุ่มค่ะ